อีกข่าวนึงนะครับสำหรับการติดตามตั้งแต่เมื่อวานนี้กันแล้วนะครับคุณผู้ชมในเรื่องของปปชนะครับกับการที่แถลงข่าวคดีของสสปารีณาไกรคุปต์สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐนะครับในเรื่องคดีที่รุกล้ำป่าจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ สำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของปปชหรือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับก็ได้มีมติให้สสปารีณาไกรคุปต์สสราชบุรีพลังประชารัฐมีความผิดฐานฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงกรณีครอบครองที่ดินของรัฐกว่า เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ไร่เพื่อทำปศุสัตว์โดยการสอบสวนของปปชพบว่ามีถือครองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั่นเองซึ่งทางด้านคณะกรรมการปปชนะครับเห็นว่ามีการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาคือสสปารีณาไกรคุปต์เนี่ยนะครับจึงมีการกระทำตามความผิดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งเรียกได้ว่าทำตามความผิดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามนี้และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระรวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญนี้นะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นองค์กรอิสระในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วย โฆษกปปชระบุว่าเมื่อปปชเนี่ยส่งศาลฎีกาไปแล้วศาลฎีกาประทับรับฟ้องจะเป็นเหตุให้สสต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีเว้นแต่ศาลเนี่ยจะวินิจฉัยเป็นอย่างอื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งล่าสุดนี้นะครับคุณปารีณาก็ได้โพสต์นะครับของ Facebook ส่วนตัวว่าต้องการร้องขอความเป็นธรรมให้กับเกษตรกรคนหนึ่งนั่นเองซึ่งจริงสุดท้ายแล้วนี้ถ้าทางด้านศาลฎีกาประทับรับฟ้องจะทำให้คุณปารีณาเนี่ยนะครับหลุดจากการเป็นสสในบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐในทันทีนั่นเองครับ